สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ วันนี้นะจะมาดูพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ก็เป็นการดูแบบโดยรวมนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะ อันไหนดีก็นำไปปรับใช้เนาะ อันไหนที่ไม่โอเคก็ปล่อยผ่านนะคะ ในช่วงนี้นะคะดูเหมือนตัวคุณนะ ชาวราศีมีนคุณจะเหมือนกำลังพยายามจัดการหรือทำอะไรบางอย่างนะคะ ให้มันเป็นดั่งที่คุณต้องการนะคะ ซึ่งสิ่งที่คุณจะทำนะคะ คุณทำได้ด้วยนะคะ เพราะทุกอย่างอยู่ในมือคุณนะคะ คุณเป็น The Magician นะคะ มีความสามารถแล้วก็สามารถที่จะทำให้ในสิ่งที่คุณต้องการเป็นดั่งใจได้นะ คุณทำได้นะคะ สิ่งที่คุณกำลังจะพยายามทำให้มันเข้าที่เข้าทางให้มัน เอ่อ ลงล็อกอะไรอย่างเงี้ย อืม อดีตที่ผ่านมานะคะ เป็นเจ็ดถ้วย คุณอาจจะไปเป็นตัวเลือกของใคร หรือว่าคุณมีตัวเลือกเข้ามามากมายนะคะ เอ่อ ซึ่งคุณก็กำลังมองหาความสัมพันธ์ที่มันสามารถที่จะไปต่อนะคะ แล้วเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงได้นะคะ อืม หรือคุณผ่าน เอ่อ ความสัมพันธ์ที่แบบ คุณเจอกับคนที่มีตัวเลือกนะคะ ไม่เลือกคุณสักที สับสนในตัวเองนะคะ มีตัวเลือกมีช้อยก็ได้นะคะ เดี๋ยวนกขอดูว่า อดีตที่ผ่านมาคุณเจออะไรบ้าง ชาวราศีมีน แน่ มีการทะเลาะ มีการถอดใจในความสัมพันธ์นะคะ มีการไม่เข้าใจกัน กับใครสักคนหนึ่งที่อาจจะมีตัวเลือกนะคะ เยอะ อืม ก็ มีการคุยกัน พูดคุยกันนะคะ แล้ว อืม นกมองว่า นกมองว่าคุณพยายามที่จะให้ความสัมพันธ์มัน มันดีแล้วนะ อืม แต่มันก็อาจจะ เหมือนความสัมพันธ์ที่คุณเจออ่ะ มันค่อนข้างที่จะทำร้ายจิตใจคุณนะ อืม คุณเจ็บกับความสัมพันธ์มาในอดีตอ่ะ ชาวราศีมีน อืม ขอดูว่าสามเหรียญคืออะไร คุณอาจจะคุยกับคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะ อ่า พลังงานชาวธาตุดิน คือ คุณอาจจะไปเจอใครสักคนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะ ที่จะเหมือนกับว่า หวงหวงพื้นที่ของตัวเองหรือว่า ความรู้สึกของเขาอ่ะก่อนที่จะให้เราอ่ะคือเขาให้ยากอ่ะอืมเป็นคนที่แบบ ให้ความรู้สึกกับเราอ่ะยากนะคะคนคนนี้แล้วก็ ความสัมพันธ์ที่คุณผ่านมาในอดีตอ่ะ ที่คุณเจอก็คือเจอกับความสัมพันธ์ที่มันเปราะบางนะคะเปราะบางมันก็เลยทำให้คุณเสียใจเจ็บปวดอะนะเป็นสิบดาบขึ้นมาอาจจะจบกันไปแล้วแหละอืม หรือว่ามีการทำร้ายจิตใจกัน แต่นกมองว่ามันจบนะเพราะว่ามันมีห้าดาบถอดใจในความสัมพันธ์นี้ไปแล้วแล้วก็สิบดาบ ขอดูค่ะ พลังงานของคุณ คุณโฟกัสเรื่องงานนะในช่วงนี้ อืมโฟกัสเรื่องอนาคตเรื่องความมั่นคงนะคะ อืมว่าจะ อะไรยังไงเนี่ยคุณโฟกัสเรื่องงานความมั่นคงของตัวเองแล้วคุณก็อยากได้ความสัมพันธ์ที่มั่นคงด้วยแล้วก็อยากได้ความสัมพันธ์ที่มันแบบว่าคุณเอ่อเป็นไปตามอย่างที่คุณต้องการอ่ะอืมหรือคุณสามารถที่จะ control ได้ในระดับหนึ่งนะไม่ไม่ถึงกับว่าเออต้องไป เจ้ากี้เจ้าการจัดการเอ่อความสัมพันธ์ขนาดนั้นนะคะชาวราศีมีนนะ คุณรอคอยใครสักคนหนึ่งอยู่อะ มีคนเข้ามาหาคุณนะในช่วงนี้แต่คุณรู้สึกยังยังไม่ถูกอกถูกใจคุณนะชาวราศีมีนนะ คุณเบื่อคุณคิดถึงใครสักคนหนึ่งที่อาจจะเป็นคนทางไกลก็ได้นะคะคนที่ห่างกับคุณไปแล้วก็ได้คุณรอคอย คุณเป็นคนเลือกเยอะนะชาวราศีมีน ขอดูในอนาคตค่ะ อืม คุณรอการติดต่อสื่อสารจากใครสักคนหนึ่งคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวสารจากใครสักคนหนึ่งนะคะหรือไม่งั้นก็จะมีคนที่เด็กกว่าคุณเข้ามา จีบมาชอบคุณนะคะ เรื่องงานคุณจะไปได้ดีนะมีไนท์ถือไม้คุณจะรักตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ อืม คุณจะรักตัวเองมากยิ่งขึ้นเห็นคุณค่าในตัวเองมากยิ่งขึ้นคุณจะมีความสุข เอ่อ ในบางท่านที่มีคนรักนะคะยังยังยังอยู่ด้วยกันอยู่นะคะก็ระวังในเรื่องของการตั้งครรภ์แต่ถ้าเราอยากมีก็ไม่เป็นไรไม่ต้องระวังนะคะแต่ว่าถ้ายังไม่พร้อมนะคะก็ต้องระวังเรื่องการตั้งครรภ์นะคะคุณมีความสุขมองเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นนะคะ ทีนี้ขอดูตัวเขา เอาขอดูความรู้สึกของคุณที่มีกับเขาก่อนดีกว่านะ ว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาเขาคนนั้นนะที่เป็นสิบดาบกันเนี่ย คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ ไม่ถือถ้วยเขาอาจจะเป็น รักแรกพบของคุณไหมเจอกันปุ๊บชอบเลยถูกใจคนคนนี้มีเสน่ห์นะคะคุณอยากยังอยากไปต่อในความสัมพันธ์นะเนี่ยเพราะว่ามันขึ้นมาเป็นสองไม้ คุณยังรอเขาอยู่อะ คนนี้หรือเปล่าที่คุณรอเออหนึ่งไม้นะยังอยากให้โอกาสความสัมพันธ์นี้ค่ะ แปดเหรียญคุณยังอยากจะซ่อมมันยังอยากจะพยายามในความสัมพันธ์ ยังอยากจะซ่อมความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะถ้ามันได้พังไปแล้วอะ คุณรู้สึกไงกับเขาอีกคะ Wheel of Fortune คุณขอให้โชคชะตาได้นำพาเขากลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ คุณคิดถึงเขานะแปดดาบแล้วก็ไม่สามารถที่จะปลดปล่อยตัวเองออกจากความรู้สึกนี้ได้คุณไม่สามารถที่จะเอาเขาออกจากหัวได้หรือคุณเลือกที่จะยังไม่ไปจากจุดจุดนี้ ทีนี้เรามาดูตัวเขานะ ขอดูตัวเขาหน่อย เขาของชาวราศีมีนนะ ชาวราศีมีนขอดูเขาหน่อยค่ะ Three of Cups ในช่วงนี้เขาอาจจะมีการพบปะ เพื่อนของเขาได้เข้าสังคมได้ไปงานปาร์ตี้ได้เลี้ยงฉลองอะไรกันอย่างเงี้ยนะคะ มีเรื่องดีๆให้เขาต้องแบบ happy อะไรอย่างเงี้ยอืม Ten of Pentacles เขาอาจจะมีเรื่องของการงานการเงินนะคะที่มัน มันสุขสมหวังอะในช่วงนี้นะคะเรื่องการเงินเขาด้วย ได้ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวมากยิ่งขึ้นนะคะได้ให้เวลา หกเหรียญนะคะ หกเหรียญ ความรู้สึกของเขาเหมือนกับว่า อะไรที่เขาให้แล้วเขาก็อยากอยากได้สิ่งตอบแทนนะเนาะ เออเขาจะเป็นคนประมาณนั้นถ้าเขาลงทุนทำอะไรเขาก็ต้องได้สิ่งตอบแทนอะไรประมาณนั้นนะคะ เอ่อ Tower เนี่ยเขาก็ มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับเขาอย่างฉับพลันนะคะการจบการพังกันไปนะคะในชีวิตเขาเขาก็อาจจะ เพิ่งผ่านเหตุการณ์นะคะอยู่ๆก็ จบกันไปนะคะในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะเจ็ดเหรียญเขาค่อนข้างคิดมากเขาอยู่ในช่วงของการคิดมากคิดพิจารณาอะไรบางอย่างในชีวิตเขานะคะ ในความรู้สึกของเขา เขาอยากเจอใครสักคนหนึ่งที่ทำให้เขามีความสุขเขาอยากเจอใครสักคนหนึ่ง อยากพบอยากเจอใครสักคนหนึ่งใช่อะพูดซ้ำทำไมเนี่ย โอเคมาทีนี้เรามาดูว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณคะชาวราศีมีน ต้องขออภัยนะคะเปิดไพ่ไม่เป็นเอ่อไม่เรียบร้อยเหมือนช่องอื่นๆ อา The Devil ค่ะเขารู้สึกไงกับคุณ เขาตัดคุณยังไม่ได้นะเนี่ยมีพันธนาการนะคะผูกกันไว้อยู่ตัดไม่ขาดค่ะคิดถึง อืม Two of Cups เขายังอยาก เขายังอยากให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันเติบโตอยู่นะคะเนี่ย เขายังใส่ใจคุณอยู่นะ อ๋อไม่ค่อยชัดเดี๋ยวปรับ อ่ะ คือเขายังใส่ใจคุณอยู่นะคะเนี่ย เห็นไหมคะ ผู้ชายคนนี้เขากำลังรดน้ำให้กับต้นไม้นะคะ เขาใส่ใจคุณ เขายังอยากจะให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อ เขารักคุณนะนะคะ เนี่ย ต้นไม้มันใกล้จะเฉาแล้วเขาก็มาเติมเต็มให้นะคะ The Sun ค่ะ คุณคือพลังงานที่ดีของเขานะคะ เขาอยากสร้างครอบครัวคุณ เขารู้สึกว่าคุณเป็นสิ่งดีๆในชีวิตเขาอะ อืม เขามีความสุขนะคะ ที่มีคุณอะ ถึงแม้ว่า อะ คุณกับเขาจะไม่ได้ร่วมชีวิตคู่ร่วมกันนะ หมายถึงร่วมทางในความรักด้วยกันนะคะ เขาก็มีความสุขที่เห็นคุณเติบโตนะคะ อย่างสวยงาม โดยที่ไม่มีเขาก็ตามนะคะ เขาหวังดีกับคุณนะ คุณคนนี้เขารู้สึกไงกับคุณอีกคะ เนี่ยเขายังอยากพยายามในความสัมพันธ์นี้นะคะ ต่อให้มันยากลำบากแค่ไหนนะ ยังอยากพยายามค่ะ เขารู้สึกไงกับคุณอีกคะ ชาวราศีมีน โอ้โห อะไรเนี่ย Queen of Pentacles อืม เขายังเก็บคุณไว้อยู่ในห้วงความรู้สึกของเขาอยู่นะคะ คุณยังเป็นคนสำคัญของเขาค่ะ อืม คุณสวยงามมากนะคะ ในสายตาเขานะ คุณเป็นคนที่มีค่าค่ะ ขออีกใบค่ะ Strength ใช่ไหมเนี่ย ถูกแล้ว ฮะ ถูกค่ะ <laughs> ก็เขาคิดถึงคุณน่ะ ผูกพัน อยากใกล้ชิด อยากคลอเคลียร์ อืม คิดถึงนะ คุณกับเขาอาจจะมีความแตกต่างกันมากๆแหละ ไม่ว่าในเรื่องของภาษาศาสนาวัฒนธรรม วัย ทุกอย่างการสื่อสาร คิดถึงค่ะ เป็นความต่างที่ลงตัวนะคะ เขาค่อนข้างที่จะผูกพันกับคุณมากๆ ทีนี้เรามาดูกันว่าในช่วง เอ่อ กุมภาเนี้ย แนวโน้มจะเป็นยังไง ในช่วงกุมภาพันธ์นี้นะคะ เดี๋ยวหนูขอเก็บก่อนนะขอดูในช่วงเดือนกุมภานี้ค่ะไม่รู้ว่าเสียงนกเบาอยู่ไหม คือนกสั่งไอ้ไมค์มาแล้วนะ สุดท้ายก็เสียบเข้ากับมือถือของเราไม่ได้ มันหลวมอะ แล้วมันก็ไม่ทำงาน แปลกมาก นะ ต้องขออภัยทุกคนเลยนะคะ ถ้าเสียงนกเบาไปเนี่ย ขอดูว่าแนวโน้มในช่วงเดือนกุมภาค่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นค่ะ โอ้ Three of Swords สองไม้ แปดดาบ ขอให้ใบสุดท้ายมันดีแล้วนะ ห้าไม้ โอ้ ไม่รู้นะคะว่าคุณไปเจอกับความสัมพันธ์ที่มัน มีเรื่องของรักซ้อนไหม รักสามเศร้าไหม นกไม่รู้ แต่ความสัมพันธ์นี้มันเจ็บปวดเนาะ ให้ตัดก็ตัดไม่ได้ยังคิดถึงอยู่ เหมือนเรายังไปตกอยู่ในในหลุมเนี่ย อืม หลุมพรางอะไรบางอย่างที่เราไม่สามารถที่จะออกมาได้หรือทำร้ายจิตใจเราอะเรายังไม่ยอมออกมาก็ได้เป็นไปได้นะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็จะยัง มีเกณฑ์ที่จะนิ่งๆกันอยู่นะ คนที่ทะเลาะกัน คนที่ ห่างไกลกันไปนะ มีเกณฑ์ที่จะยังนิ่งๆอยู่ นะ เป็นยังไงอีก เขาก็เขาก็เหมือนยังยังเก็บคุณไว้ในความรู้สึกอยู่นะ ให้ความสนใจคุณอยู่ แต่ก็นิ่งด้วยอีโก้กันทั้งคู่นะคะ เขาก็มีอีโก้นะคะ คนคนนี้ Emperor เขาอะเขาเบื่อเขาเซ็งนะคะ ที่ไม่มีคุณอะอืมเขาก็ยังอยากเข้าหาคุณนะ ยังรักคุณอะแต่ด้วยความรู้สึกที่เป็นอีโก้นะคะ อืม คิดถึงนะคะ การที่ไม่มีคุณก็ทำให้เขารู้สึกยากลำบากเหมือนกันนะคะ รู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ ตัวเขารู้สึกอ้างว้างนะคะ ที่ไม่มีคุณ ก็ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ก็ยังเป็นสี่ดาบ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนก็จะยังคงนิ่งกันอยู่ นะ นกขอขยายเด็กถือเหรียญหน่อยค่ะ เด็กถือเหรียญคืออะไร เนี่ย ควีนถือเหรียญก็ เขายังคิดถึงคุณแหละนะ ต่อให้เขาแสดงออกว่าเขาเข้มแข็งสตรองแค่ไหน ถ้าคุณยังได้เห็นเขานะ เขาแสดงออกถึงความเข้มแข็งแค่ไหนก็ตามนะคะ ในช่วงนี้ลึกๆแล้วในตอนที่เขาอยู่คนเดียวเขายังคิดถึงคุณนะคะ ยังกอดรัดความรู้สึก ที่มีกับคุณอยู่นะคะ อืม ขอดู ขอดูคนโสดหน่อย ขอดูคนโสดสามใบค่ะ ชาวราศีมีน ห้าดาบ คุณเพิ่งออกจากความสัมพันธ์เหรอคะ เด็กถือไม้ หกไม้ คนโสดเหมือนกับ คุณนะคะ คุณเพิ่งเดินหันหลังให้กับความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งมานะคะ แล้วคุณมาโฟกัสในเรื่องของคุณได้เริ่มต้นใหม่กับตัวคุณเองแล้วแหละนะคะ เป็นเด็กถือไม้ขึ้นมาเนี่ย ได้เริ่มต้นใหม่กับตัวคุณเอง ได้โฟกัสในเรื่องของการงานความมั่นคงของตัวเองนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักความ เอ่อ ไม่ใช่ค่ะ โทษที ในเรื่องของหน้าที่การงานนะ คุณจะรุ่งในเรื่องของหน้าที่การงานนะ คนโสดชาวราศีมีน เอ่อ คุณเพิ่งเสียใจผิดหวังกับใครสักคนหนึ่งมานะ อืม แต่คุณได้มาโฟกัสกับตัวคุณเองแล้วนะ คนโสด แล้วก็คุณก็จะมาโฟกัสในเรื่องของการงาน คุณอยากประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แล้วสุดท้ายนะคะ สิ่งที่คุณพยายาม สิ่งที่คุณ เอ่อ ทำมันมานะคะ สุดท้ายแล้วคุณจะได้รับนะคะ ได้รับชัยนะคะ ได้มีชัยนะ กับเรื่องของการเรื่องงานดีมากๆนะ เดี๋ยวขอดูว่าจะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหม จะมีใครเข้ามาหาคุณไหม คนโสดในช่วงเดือนกุมภานี่นะ มีใครเข้ามาไหมคะ ว้าว หกถ้วย นกมองว่าอาจจะมีคนในอดีต คนเก่าก็ได้ รักต่างวัยก็ได้ คนที่คุณเคยรู้จักอ่ะ อาจจะ ถ้าไม่ใช่คนเก่าก็คนที่คุ้นเคย ที่เคยคุยกันแล้วก็หายกันไปแล้วก็กลับมา อืม หรือไม่งั้นก็คนคนเนี้ย ที่หันหลังให้กับคุณไปอะค่ะ อาจจะกลับมานะ หรือคุณอาจจะเจอกับ รักต่างวัย เดี๋ยวขออีกใบแล้วกันเนาะ จะมีใครเข้ามาไหม อ่า คุณจะมีใครเข้ามาไหม เจ็ดดาบ จะมีคนเข้ามานะคะ ในความสัมพันธ์อาจจะเป็นคนเก่าในอดีตนะคะ เอ่อ คุณก็จะแฮปปี้นะคะ ที่เจอเขานะคะ ก็มีความสุขดีคุณกับเขาอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบที่ ไม่มีเงื่อนไขต่อกันนะ คนโสด แล้วทีเนี้ย เจ็ดดาบ คุณก็ต้องระวังนะคะ ว่าความสัมพันธ์นี้เขามีอะไรปิดบังเราไหม นะคะ หรือว่าคุณกับเขาอาจจะคุยกันแบบเงียบๆ ไม่ได้เปิดเผยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ คุณโสดนะ ค่ะ จบไปแล้วค่ะ ของชาวราศีมีนนะคะ ความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ เป็นการดูแบบโดยรวมเนาะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณทุกการ subscribe แล้วก็ทุกคอมเมนต์เลยนะคะ รักทุกคนนะคะ วันนี้นกขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ